ค่ะวันนี้นะคะ เราพามาปลูกขึ้นฉ่ายนะคะ อันนี้ก็เป็นขึ้นฉ่ายที่เราซื้อมาจากตลาดนะ มาทำกับข้าวแล้วเราก็ตัดแช่น้ำไว้นะ อันนี้แช่น้ำไว้ได้2คืนนะคะ นี่เราก็จะมีรากใหม่แตกขึ้นมาเป็นสีขาวนะคะ นี่นะคะ บางอันก็อาจจะมีเน่านะ แต่บางคนเขาก็จะตัดรากออกก่อนแล้วก็แช่ แต่ว่าเราไม่ได้ตัดรากนะ แช่ตรงนี้เลย แต่เขาก็ออกรากใหม่แล้วนะ สีขาว อันนี้แช่ไว้ได้2คืนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาปลูกนะ อันนี้ดินที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็เป็นดินที่ ปลูกต้นไม้แล้วก็แบบต้นไม้ตายแล้วก็ตากแดดไว้ ก็เอามาผสมกับ ขี้วัวนะคะ ปุ๋ยคอก นี่ อันนี้ก็เป็นขี้วัวที่เรามาผสมไว้เนี่ย เดี๋ยวเรา จะรดน้ำนะ รดน้ำสักนิดนึงแล้วเราก็จะมาปลูกกันนะคะ ก็อันนี้เราซื้อมาจากตลาด นะ เราก็เอาจะมาปลูก ถ้าเราเพาะ ปลูกจากเมล็ดเนี่ยจะขึ้นช้ามาก งอกช้ามาก เคยปลูกบางทีก็ไม่ขึ้นเลย อันนี้ก็เคยปลูกแล้วแต่ก็ ตายไปบ้างแล้วนี้เราก็เอามาปลูกอย่างนี้เลยนะ อันนี้ก็เขาก็แตกใบใหม่แล้วนะคะ นี่ ก็ ทำหลุมให้เขาไปเลย นี่นะคะ อันนี้เรา ซื้อมาจากตลาดเนาะ แล้วเราก็ตัดให้สูงนิดนึง เพื่อที่เขาจะ มี ใบ อันนี้แช่น้ำไว้ได้2วันแล้ว ก็มีออกใบใหม่แล้วนะคะ นี่ อันนี้ก็จะ แน่นมากเลยเป็นกระจุก อันนี้เราก็เป็นนะเราก็เก็บกินได้นานนะคะ เราก็ตัดแต่ใบนะ เราไม่ถอนนะ ขึ้นฉ่ายนี่เขาไม่ชอบแดดจัดนะคะ ต้อง อยู่ในที่แดดลำไรบ้าง หรือโดนแดดบ้าง ไม่ ทั้งวันนะคะ นี่ อันนี้เราก็ซื้อมา1กรัมนะ 10 บาท นี่ค่ะ กดโคนให้แน่นๆนะ อันนี้นี่ รากเขาก็ออกมาแล้วนะคะ แต่จะเป็นหรือไม่เป็นยังไม่รู้นะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่นะคะ ก็ เราก็เอามาปลูกนะ ก็เป็นการประหยัดค่าใช้จ่าย แล้วก็นึกอยากจะทานอะไร เราก็เอามาทำกับข้าวได้นะ แล้วก็อย่างหนึ่ง เราปลูกเองก็ปลอดภัย 100% นะคะ นี่เสร็จแล้วนะ เราก็รดน้ำ ขึ้นฉ่ายของเรานะคะ ตรงนี้ก็ประมาณเดือนครึ่งนะคะ ที่เราได้ปัก เอาต้นมาปักไว้นะคะ ส่วนตรงนี้ประมาณ 1 เดือนนะ ปลูกไว้ที่หลังในกระป๋องเอ็นชัวนะคะ ก็เขาก็จะมีเน่านะคะ เน่าตรงโคนเนี่ย เน่าไปหลายต้นเหมือนกันนะคะ ก็ไม่ได้อยู่ครบ 100% นะ แต่เราก็กินได้แล้วกินมาหลายทิศรอบแล้วล่ะ อันนี้เราก็ ปักประชำไว้เหมือนกันนะคะ ส่วนตรงนี้เรา หว่านเมล็ดไว้นะ อันนี้ประมาณ 1 เดือนนะ แน่นมากก็ย้ายลงมาในกระถางนี่ ตรงนี้ก็ มีแมลงมากินนะคะ ส่วนตรงนั้นก็จะเป็นผักสลัดนะ เราปลูกไว้ในกระป๋องนมนะ ก็แน่นเกินไปแหละ เดี๋ยวเราจะเตรียมเพาะใหม่อีกรอบนึงนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นผักชีนะ นี่ก็แน่นเกินไปอีกค่ะ ก็เราก็ปลูกผักกินเองนะ ส่วนของ พวกเนี้ย เป็นผักเล็กๆน้อยๆที่เราสามารถปลูกได้ปลูกง่ายนะ แล้วก็ ปลูกไม่ยากนะคะ จาก เราซื้อมาจากตลาดอ่ะ ก็สามารถเอามา ปักชำต่อได้นะ แล้วก็ ปลูกเองนะ ปลอดสารแน่นอน แล้วก็ ประหยัดเป็นการประหยัดนะ ถึงเขาจะราคากำหนึ่ง10 บาท เราซื้อมาบางทีเรา ใช้ไม่หมดนะคะ ไม่ใช่ว่า10 บาทเราจะใช้หมดเนาะ อันนี้เราปลูกเองแล้วก็ นึกอยากจะทำอะไรก็ทำกับข้าวอะไรแล้วก็เดินมาเก็บนะ เอาละค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ